วันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆ ขอทานพูดพลางลุกขึ้นยืน ทิ้งกระป๋องเหรียญไว้บนพื้น วันที่ความยุติธรรมมาเยือน เสียงเหรียญกระทบกันในกระป๋องดังแว่วมาตามสายลม นายแพทย์ธนาเดินผ่านขอทานคนเดิมที่นั่งอยู่ตรงมุมตึกทุกวัน ชายในชุดเก่าขาดกระรุ่งกระริ่ง ใบหน้าเหี่ยวย่น รอยแผลเป็นพาดผ่านตาข้างซ้ายที่ปิดสนิท ธนาโยนเหรียญ10ลงในกระป๋องเหมือนทุกวัน ขอบคุณครับคุณหมอ เสียงขอทานแหบแห้ง วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณ ธนาชะงัก หันกลับมามอง ขอทานไม่เคยพูดอะไรมากไปกว่าคำขอบคุณสั้นๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาพูดอะไรมากกว่านั้น และที่แปลกกว่าคือ เขารู้ว่าธนาเป็นหมอ วันพิเศษ ธนาถาม ใช่ ขอทานยิ้ม เผยให้เห็นฟันเหลืองที่บางซี่หักหาย วันที่คุณจะได้รับในสิ่งที่สมควรได้รับ ธนาขมวดคิ้ว รู้สึกอึดอัดกับการสนทนาประหลาดนี้ เขาพยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ แล้วรีบเดินจากไป ความรู้สึกแปลกติดตามเขาไปตลอดทาง เขารู้สึกเหมือนมีคู่สนทนาลึกลับรออยู่ที่โรงพยาบาลวันนี้ คลินิกเต็มไปด้วยคนไข้ ธนารู้สึกเหนื่อยล้ามากกว่าปกติ คำพูดของขอทานยังก้องอยู่ในหัว หมอคะ พยาบาลเดินเข้ามา มีคนไข้ฉุกเฉินค่ะ ห้องตรวจพิเศษ ธนารีบเดินไปที่ห้องตรวจ เมื่อเปิดประตูเข้าไป เขาแทบหยุดหายใจ คนไข้เป็นชายวัยกลางคน นอนอยู่บนเตียงด้วยบาดแผลฉกรรจ์ที่ท้อง แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจธนาเต้นระรัวคือ เขาจำชายคนนี้ได้ มานะ อดีตเพื่อนร่วมคณะแพทย์ ผู้ที่ธนาเคยใส่ร้ายจนถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลเมื่อ5 ปีก่อน เพราะความริษยาที่มานะเก่งกว่า เขาถูกแทง พยาบาลบอก สถานการณ์วิกฤต ต้องผ่าตัดด่วน ธนาพยายามรวบรวมสติ เขาต้องรักษาคนไข้คนนี้ คนที่เขาเคยทำร้าย เขาไม่ได้พบมานะมา5 ปีแล้ว ไม่รู้ว่ามานะจำเขาได้หรือไม่ มานะกำลังหมดสติจากการเสียเลือด การผ่าตัดเริ่มต้นขึ้น ธนาสังเกตว่ามือของเขาสั่นผิดปกติ จิตใจเขาถูกรบกวนด้วยความรู้สึกผิด สติ ต้องมีสติ เขาบอกกับตัวเอง คุณหมอ พยาบาลส่งผ้าซับเลือดให้ คนไข้เสียเลือดมาก ขณะที่ธนากำลังผ่าตัด เขาสังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกประหลาด บาดแผลมีลักษณะคล้ายกับถูกแทงด้วยเครื่องมือผ่าตัด ไม่ใช่มีดทั่วไป ความคิดประหลาดวาบเข้ามาในหัว แต่เขาพยายามสลัดทิ้งไป หลังจากผ่าตัดนาน2 ชั่วโมง ในที่สุดสถานการณ์ก็เริ่มคงที่ มานะยังมีชีวิตอยู่ แต่ต้องพักฟื้นในห้อง ICU ธนาถอดถุงมือด้วยความโล่งอก แต่ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเดินออกมาจากห้องผ่าตัด เขาพบว่ามีชายคนหนึ่งยืนรออยู่ ชายคนนั้นใส่แว่นตาดำ แต่งตัวเรียบร้อย คุณหมอธนา ชายคนนั้นเอ่ยทัก ผมรู้ว่าคุณจำนายมานะได้ คุณเป็นใคร ธนาถาม น้ำเสียงเริ่มสั่น แค่คนที่อยากเห็นความยุติธรรม ชายคนนั้นตอบ คุณทำลายชีวิตของมานะ ทำให้เขาสูญเสียทุกอย่าง อาชีพ ครอบครัว หลังจากถูกไล่ออก เมียเขาก็ทิ้งไป ลูกไม่อยากเจอหน้า ผมไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไร ธนาพยายามปฏิเสธ คุณใส่ร้ายว่าเขาเรียกรับสินบนจากบริษัทยา เสี้ยมให้พยาบาลเป็นพยาน ทั้งที่ความจริงคุณต่างหากที่ทำ ชายคนนั้นยืนเฉย แต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเย็นชา ธนารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังสั่นสะเทือน แล้วตอนนี้คุณต้องการอะไร บันทึกนี้ ชายคนนั้นยื่นกระดาษให้ ลงชื่อยอมรับในสิ่งที่คุณทำ แล้วถ้าผมไม่ทำล่ะ ชายคนนั้นถอดแว่นตาออก เผยให้เห็นดวงตาข้างซ้ายที่ปิดสนิท มีรอยแผลเป็นพาดพาน ธนาหายใจสะดุด นี่คือขอทานคนเดียวกับที่เขาพบตอนเช้า นายมานะรอดชีวิตเพราะมือคุณ แต่ถ้าคุณไม่ลงชื่อ ชายคนนั้นหยุดไปชั่วครู่ วันพรุ่งนี้อาจมีแพทย์อีกคนที่ต้องเข้าห้องผ่าตัดด้วยอาการแบบเดียวกัน ธนารู้สึกแข็งทื่อไปทั้งตัว นี่เป็นการขู่โดยตรง นี่เป็นเรื่อง5 ปีที่แล้ว ผมเปลี่ยนไปแล้ว ความยุติธรรมไม่มีอายุความ ชายคนนั้นตอบเรียบๆ เลือกเถอะคุณหมอ จะสารภาพ หรือจะเสี่ยง ธนาจ้องกระดาษในมือ ตัวอักษรที่ระบุการกระทำผิดของเขาทั้งหมด ความคิดสับสนวุ่นวายไปหมด คุณไม่มีหลักฐาน ธนาพยายามต่อรอง ใครจะเชื่อขอทาน ชายคนนั้นยิ้มบาง ผมเป็นขอทานเพราะอะไร คุณเคยสงสัยไหม ผมเคยเป็นนักข่าวที่ตามเรื่องคอร์รัปชันในวงการแพทย์ จนกระทั่งถูกคนของคุณทำร้าย แต่หลักฐานทุกอย่างยังอยู่ครบ เสียงรถเข็นคนไข้ดังมาจากทางเดิน เมื่อธนาหันไปมอง พยาบาลกำลังเข็นมานะออกจากห้องผ่าตัดไปยัง ICU เขาหันกลับมาอีกครั้ง แต่ชายปริศนาหายไปแล้ว เหลือเพียงกระดาษที่วางอยู่บนเก้าอี้ ธนาหยิบกระดาษขึ้นมาอ่านอีกรอบ มันไม่ได้มีแค่การยอมรับผิดเรื่องมานะ แต่ยังมีรายชื่อบริษัทยาที่เขาเคยรับสินบนทั้งหมด ข้อมูลที่ไม่มีทางมีใครรู้นอกจากตัวเขาเอง เขาเดินเข้าไปในห้องน้ำ มือสั่นไปหมด เงยหน้าขึ้นมองกระจก ใบหน้าที่สะท้อนกลับมาดูซีดเซียว และในวินาทีนั้น เขาเห็นเงาดำยืนอยู่ข้างหลังในกระจก ธนาหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น นี่ฉันกำลังบ้าไปแล้วเหรอ เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงเหรียญกระทบกันในกระป๋องดังแว่วมาจากที่ไกลๆ ทั้งที่เขาอยู่ในห้องน้ำชั้น 4ของโรงพยาบาล ธนาสะดุ้ง หัวใจเต้นระรัว เขาเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยฝีเท้าสั่นเทา ตรงไปที่ห้อง ICU เพื่อดูอาการมานะ ขณะยืนมองผ่านกระจก เขาตกใจเมื่อเห็นมานะลืมตาขึ้นช้าๆ ทั้งที่ควรจะยังหมดสติอยู่ ดวงตาคู่นั้นจ้องตรงมาที่เขา ปากขยับคล้ายกำลังพูดอะไรบางอย่าง วันพิเศษของคุณ ธนาผงะถอยหลัง ทั้งที่ไม่มีทางได้ยินเสียงจากอีกฝั่งของกระจกได้ เขาวิ่งกลับไปที่โต๊ะทำงาน คว้าปากกา และลงชื่อในเอกสารนั้นอย่างรวดเร็ว พับใส่ซองที่แนบมาด้วย เมื่อเดินออกจากโรงพยาบาล เขาพบขอทานคนเดิมนั่งอยู่ที่เดิม เหมือนกับไม่เคยขยับไปไหน ของคุณ ธนายื่นซองให้ มือยังคงสั่น ผมยอมรับทุกอย่าง ขอทานรับซองไปโดยไม่เปิดดู เขายิ้มบางๆ ดีมาก คุณหมอ ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าอะไรคือความยุติธรรม คุณจะทำอะไรกับมัน ไม่ต้องกังวล ขอทานตอบ ผมไม่ได้ต้องการทำลายคุณ แค่ต้องการให้คุณได้รับในสิ่งที่สมควรได้รับ ความกลัว ธนาถาม เสียงแผ่ว ความสำนึกผิด ขอทานแก้ ก่อนจะเสริม และโอกาสได้ไถ่บาป นายมณะต้องการโอกาสในวงการแพทย์อีกครั้ง อีก1 เดือน จะมีการเปิดรับสมัครผู้อำนวยการโรงพยาบาลใหม่ คุณจะช่วยเขา ธนาพยักหน้ารับโดยไม่คิดจะปฏิเสธอีก วันนี้เป็นวันพิเศษจริงๆ ขอทานพูดพลางลุกขึ้นยืน ทิ้งกระป๋องเหรียญไว้บนพื้น วันที่ความยุติธรรมมาเยือน ขอทานเดินจากไป ทิ้งให้ธนายืนงงงัน เขาก้มลงมองกระป๋องที่ถูกทิ้งไว้ สังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน เมื่อเอื้อมมือไปหยิบ เขาพบว่ามันคือรูปถ่ายเก่าๆของเขา มานะ และเพื่อนแพทย์อีกกลุ่มหนึ่ง ที่มุมรูปมีข้อความเขียนไว้ ความยุติธรรมไม่เคยมาสาย แค่มาในเวลาที่ไม่คาดคิด ธนารู้สึกเหมือนภาระหนักอึ้งบางอย่างถูกยกออกจากบ่า ชายผู้นั้นสามารถทำลายอนาคตของเขาได้ แต่กลับเลือกที่จะให้โอกาสไถ่บาป เหมือนที่เขาเพิ่งให้โอกาสมานะได้มีชีวิตต่อไป วันพิเศษ เขาพึมพำกับตัวเอง เก็บรูปถ่ายใส่กระเป๋าเสื้อ ก่อนจะหันกลับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง มีคนไข้รออยู่ และมีความผิดที่ต้องแก้ไข